สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็มาเรียนกันในรายวิชาพระพุทธศาสนา วันนี้จะมีเนื้อหาสาระอะไรกันบ้างนั้นเราไปเรียนกันเลยนะคะ ไปกันค่ะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ คือเรื่องมารยาทชาวพุทธค่ะ พระสงฆ์เป็นผู้ที่มีสถานภาพที่ต่างจากคนธรรมดาสามัญทั่วไปนะคะนักเรียน ซึ่งเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของพระรัตนตรัย ในการปฏิบัติต่อพระสงฆ์จึงต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง เช่น การถวายสิ่งของแก่พระสงฆ์ซึ่งสิ่งนั้นเขาเรียกว่าการประเคนค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ เป็นยังไงกันบ้าง ได้กลับไปทบทวนบทเรียนกันบ้างหรือเปล่า วันนี้ยังคงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้น้องๆได้ศึกษากันเช่นเคยนะครับ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราต้องรอกันสักครู่ กลับไปทบทวนเรื่องที่ผ่านมาแล้วกันก่อน น้องๆครับ การที่เราเป็นชาวพุทธนับถือศาสนาพุทธ เราก็ต้องปฏิบัติตามมารยาทชาวพุทธให้ถูกต้องและทำด้วยความสำรวมด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เป็นชาวพุทธที่ดี อย่างมารยาทการลุกขึ้นยืนรับพระสงฆ์และการต้อนรับพระสงฆ์นั้น ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้ เพราะถ้าหากน้องๆต้องพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ น้องๆจะได้ปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องนะครับ เอาล่ะครับ ได้เวลาที่เราจะมาศึกษาเรื่องราวในวันนี้กันแล้ว เป็นเรื่องราวของมารยาทชาวพุทธในการรับและส่งสิ่งของให้แก่พระภิกษุ ซึ่งเป็นมารยาทที่มีความสำคัญอย่างมาก เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ ในการรับส่งสิ่งของแก่พระภิกษุนั้น เราจะต้องมีมารยาทในการปฏิบัติด้วยนะครับ เมื่อเราต้องรับส่งสิ่งของให้แก่พระภิกษุ เราก็ควรปฏิบัติให้ถูกต้อง เพราะพระสงฆ์ท่านอาจจะมอบสิ่งของให้เรา เมื่อเวลาเราจะรับสิ่งของ เราก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง หรือเวลาที่เราจะให้สิ่งของแก่พระภิกษุ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร สิ่งของที่เรานำไปทำบุญต่างๆ เราก็จะต้องส่งสิ่งของเหล่านี้แก่พระภิกษุให้ถูกต้องด้วย เริ่มที่การส่งสิ่งของให้แก่พระภิกษุกันก่อนครับ น้องๆครับ หลักในการรับส่งสิ่งของให้แก่พระสงฆ์นั้น ทั้งผู้ชายและผู้หญิงจะมีหลักในการปฏิบัติที่แตกต่างกันอยู่ ซึ่งการส่งสิ่งของให้กับพระสงฆ์เราเรียกว่าถวายสิ่งของ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าประเคนครับ เวลาเราไปทำบุญที่วัดต้องมีการถวายอาหารหรือสิ่งของที่เรานำมาทำบุญ เราก็ต้องประเคนให้กับพระสงฆ์เอง ทีนี้เรามาดูวิธีการกันครับ ว่าเราจะต้องทำอย่างไร สำหรับขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากวิธีปฏิบัติของผู้ชายกันก่อน เมื่อเวลาจะส่งของให้กับพระ จะต้องนั่งคุกเข่าในท่าเทพบุตร ที่ด้านหน้าของพระสงฆ์ในระยะที่พอเหมาะ แล้วจึงน้อมตัวลงเล็กน้อย ยกสิ่งของด้วยมือทั้งสองข้าง แล้วส่งถวายให้ถึงมือท่าน จากนั้นก็ถอยห่างออกมาสักเล็กน้อย แล้วไหว้หรือกราบตามความเหมาะสมครับ ต่อมาหากเป็นผู้หญิงต้องส่งของให้แก่พระภิกษุ เริ่มจากการนั่งพับเพียบหรือนั่งคุกเข่าท่าเทพธิดา ด้านหน้าของพระสงฆ์ในระยะที่พอเหมาะ จากนั้นจึงยกสิ่งของขึ้นด้วยมือทั้งสองข้าง น้อมสิ่งของเข้าไปใกล้พระ และวางสิ่งของบนผ้าที่พระสงฆ์ท่านจะทอดรับ เมื่อถวายสิ่งของเสร็จแล้ว ให้ถอยห่างออกมาสักเล็กน้อย จากนั้นไหว้หรือกราบตามความเหมาะสมครับ เรามาทบทวนกันอีกสักครั้งนะครับ ว่าในการส่งสิ่งของให้แก่พระสงฆ์นั้น ผู้ชายจะนั่งคุกเข่าและส่งสิ่งของถวายให้ถึงมือท่านครับ ส่วนผู้หญิงจะแตกต่างกันคือ จะนั่งพับเพียบหรือนั่งคุกเข่า จากนั่งส่งสิ่งของให้แก่พระสงฆ์โดยวางสิ่งของไว้บนผ้าที่ท่านวางรองรับ ซึ่งจะต่างจากผู้ชายที่สามารถส่งถึงมือได้นะครับ เมื่อน้องๆเข้าใจสามารถปฏิบัติกันได้แล้ว ทีนี้เราก็มาดูกันอีกหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือ มารยาทในการรับสิ่งของจากพระสงฆ์ครับ มารยาทในการรับสิ่งของจากพระสงฆ์มีอยู่สองแบบคือ 1. การรับสิ่งของในขณะที่เรานั่ง ก็จะคล้ายๆกับการส่งสิ่งของนะครับ เพียงแต่เราต้องยื่นมือเข้าไปรับสิ่งของแทน ผู้ชายให้นั่งด้วยท่าเทพบุตร กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง แล้วยื่นมือออกไปรับสิ่งของจากมือท่าน เมื่อรับสิ่งของแล้วก็กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง แล้วจึงถอยหลังออกมาครับ ส่วนผู้หญิงก็จะนั่งท่าเทพธิดา กราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง จากนั้นยื่นมือออกไปรองรับสิ่งของ เมื่อพระสงฆ์ปล่อยสิ่งของลงบนมือ จึงรับและกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง จึงถอยหลังออกมาครับ ในขณะที่ทำน้องๆจะต้องอยู่ในอาการสำรวมด้วยนะครับ ข้อ 2 การรับสิ่งของในขณะที่ยืนก็จะคล้ายกับการนั่ง เพียงแต่จะแตกต่างกันตรงที่ผู้ชายให้ยืนตรงแล้วไหว้พระสงฆ์1 ครั้ง จากนั้นต้องยื่นมือทั้งสองข้างออกไปรับของจากพระสงฆ์ ส่วนผู้หญิงทำการไหว้พระสงฆ์1 ครั้ง จากนั้นย่อตัวลงเล็กน้อย จากนั้นแบมือทั้งสองข้างรอรับสิ่งของจากพระสงฆ์ เมื่อท่านวางของลงบนมือให้รับแล้วจึงหันหลังเดินกลับปกติครับ น้องๆครับในการรับสิ่งของหรือส่งสิ่งของให้พระสงฆ์ถ้าเป็นผู้หญิงจะต้องนึกเสมอนะครับว่าจะรับของโดยตรงจากพระสงฆ์ไม่ได้ครับถ้าถวายสิ่งของจะต้องวางสิ่งของที่ผ้าที่ท่านวางทอดไว้ส่วนถ้าเป็นการรับของจะใช้มือรองรับสิ่งของแล้วท่านจะวางของลงในมือครับและสิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องปฏิบัติอย่างนอบน้อมถูกต้องและทำด้วยความสำรวมด้วยนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆครับจากภาพนี้น้องๆคิดว่าบุคคลในภาพปฏิบัติตามมารยาทในการรับส่งสิ่งของให้แก่พระสงฆ์ถูกต้องหรือไม่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆกับกิจกรรมที่ผ่านมาจากในภาพถือว่าบุคคลในภาพปฏิบัติได้ถูกต้องตามมารยาทในการส่งสิ่งของให้แก่พระสงฆ์นะครับเพราะถึงแม้ว่าผู้ชายสามารถส่งสิ่งของให้พระสงฆ์ถึงมือได้เลยแต่มีผู้หญิงมาร่วมส่งสิ่งของให้แก่พระสงฆ์ด้วยการวางสิ่งของไว้บนผ้ารองรับจะเป็นการกระทำที่เหมาะสมกว่าภาพนี้จึงถือเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ใช้เดี่ยวข้อไหนกันแน่ มาถึงกิจกรรมส่งท้ายกันแล้วครับน้องๆมาลองทำกิจกรรมนี้กันนะครับโดยตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง 1. การส่งสิ่งของให้พระสงฆ์เรียกว่าอะไร ประเคน 2. วิธีการประเคนสิ่งของแด่พระสงฆ์ที่เหมาะสมทำได้โดยวิธีใด การถือของด้วยมือทั้งสองข้างนั่งคุกเข่า ข้อ 3 พระสงฆ์จะทอดผ้ามารับสิ่งของเมื่อเวลาใด ผู้หญิงประเคนสิ่งของให้ 4. ผู้หญิงและผู้ชายเมื่อจะประเคนสิ่งของให้พระสงฆ์ควรนั่งลักษณะใด นั่งคุกเข่า ได้เวลาเฉลยกิจกรรมกันแล้วครับน้องๆ เรามาดูคำอธิบายกันครับ 1. การส่งสิ่งของให้พระสงฆ์เรียกว่าอะไร คำตอบที่ถูกต้องคือ ประเคนครับ เพราะคำว่าประเคนหมายถึงการมอบให้ด้วยความเคารพ เราจะใช้คำนี้เมื่อปฏิบัติต่อพระสงฆ์นะครับ 2. วิธีการประเคนสิ่งของแด่พระสงฆ์ที่เหมาะสมทำได้โดยวิธีใด คำตอบที่ถูกต้องคือ ถือของด้วยมือทั้งสองข้างนั่งคุกเข่าครับ แม้ว่าสิ่งของนั่งจะมีขนาดไม่ใหญ่ แต่เราก็ควรถือสิ่งของด้วยมือทั้งสองข้างเสมอ อีกทั้งเราจะต้องนั่งคุกเข่าเพื่อแสดงถึงอาการที่สำรวมเหมาะสมครับ ข้อ 3 พระสงฆ์จะทอดผ้ามารับสิ่งของเมื่อเวลาใด คำตอบที่ถูกต้องคือผู้หญิงประเคนสิ่งของให้ครับ เพราะว่าผู้หญิงไม่สามารถประเคนสิ่งของถึงมือพระสงฆ์ได้โดยตรงนั่นเองครับ 4. ผู้หญิงและผู้ชายเมื่อจะประเคนสิ่งของให้พระสงฆ์ควรนั่งลักษณะใด คำตอบที่ถูกต้องคือ นั่งคุกเข่าครับ ถือเป็นการนั่งที่สุภาพเหมาะสม และสะดวกในการประเคนสิ่งของ น้องๆครับ เป็นยังไงกันบ้าง เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ทั้งได้เรียนรู้ ได้ปฏิบัติตาม และยังได้ทำกิจกรรมทดสอบความรู้ความเข้าใจกันไปแล้ว เชื่อได้ว่าเมื่อน้องๆจำเป็นจะต้องรับหรือส่งสิ่งของให้แก่พระภิกษุ น้องๆจะต้องทำได้อย่างถูกต้องและสวยงามแน่นอนครับ และถ้าน้องๆคนไหนยังไม่มั่นใจล่ะก็ อย่าลืมหมั่นฝึกฝนปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับ
การประเคนสิ่งของให้กับพระสงฆ์นะคะ มีทั้งสิ่งที่ควรปฏิบัติและสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ภัตตาหารทุกชนิดที่ได้ประเคนไปแล้ว ผู้ประเคนไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย จะไปจับต้องอีกไม่ได้ ถ้าเผลอไปจับต้องอีกจะต้องประเคนใหม่ สิ่งของต่างๆที่สมควรถวายแก่พระสงฆ์นะคะนักเรียน ซึ่งสิ่งนั้นเรียกว่าเครื่องไทยธรรมค่ะ ได้แก่ เครื่องนุ่งห่ม อาหารคาวหวาน และเครื่องดื่ม เครื่องอุปกรณ์ที่อยู่อาศัย เช่น เสื่อ มุ้ง หมอน และก็ยารักษาโรคค่ะ สิ่งของที่ไม่ควรถวายแก่พระสงฆ์นะคะ เรียกว่าวัตถุอนามาสซึ่งได้แก่ เงิน ทอง หรือวัตถุที่ใช้แทนเงินอย่างเช่น ธนบัตร เช็ค ไม่ควรถวายโดยตรง เพราะจะถือว่าเป็นการผิดพระวินัย ถ้าจะถวายควรใช้เป็นใบปวารณาค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้เรียนตอบคำถามด้วยกัน2ข้อค่ะ ข้อที่1เพราะเหตุใดจึงต้องมีการประเคนสิ่งของให้แก่พระสงฆ์ค่ะ ข้อ2การประเคนสิ่งของแก่พระภิกษุนั้น ผู้หญิงและผู้ชายปฏิบัติแตกต่างกันอย่างไร ให้เรียนตอบคำถามลงในสมุดวิชาสังคมศึกษานะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือในวิชาสังคมศึกษาชั้นป .6 เพิ่มเติมได้เลยค่ะ สำหรับการเรียนการสอนในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อย และจากเนื้อหาที่เราเรียนในวันนี้ คุณครูหวังว่านักเรียนจะสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและก็เหมาะสมนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน แล้วก็ทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ